มันใหญ่กิ่งมันอยู่บ้านเองก็เป็นของเอง
สวัสดีจ้า รายงานข่าวสาวปอพานแกเอ้ยนี่ ตอนนี้มากะสำลีหาสำลีได้นี่สำลีมีของดีแจก
ของข้างบ้าน
<laughs> ของข้างบ้านเด้อมีหน่วยผลไม้หน่วยลูกไม้จักกะชื่ออะไรให้แกชื่ออะไร
เขาเรียกลิงโลดน่ะนะฉันก็ไม่รู้ฝรั่งก็เรียกลิงโลดน่ะอะไรนี่แหละเออแกต้องไปถามฝรั่งฉันคนไทยจับไม่ได้
ลิงโลด เออ ลิงโลดเว้ยฉันก็จิเป็นโลดเป็นลิงอะนะ
แต่ถ้ามันสุกมันหวานอร่อยดอกเด้อ
เออ นี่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 
อืม
ก็ พระกิ่งมันหักเนาะกิ่งมันหัก
เออกินมันฮักเอาไปดองนี่ก็เกือบสุก
นี่พอมันหักเสร็จแล้วก็ไม่มี ก็มีคนข้างบ้านแหละเนาะ
อืม
เออ ที่จะจัดการให้ <laughs> คือสำลีครับฉันสาวพอพานนี่เลยนะรายงานข่าวให้พวกแกดูให้ดูกันว่า เออ สวนแต่ละสวนบางอย่างบางครั้งก็มีอย่างนี้แหละ ไอเราก็มีโอกาสเราก็มา
เนาะ
เออ เอาเหรอเนาะ
อืม
เออ
เอาหลายไปได้นี่
คนเชื่อมเป็นก็เชื่อมไปเนาะคนดองเป็นก็ดองเป็นเออ
เอาไปดองเออลองดูเผื่อมันจะอร่อย
ลองเออลองดูเผื่ออร่อย เพราะว่าดอง
แต่แอปเปิลยังดองได้เนาะ
ถ้าดองแอปเปิลเนี่ยมันก็เชิงดีแต่ว่า <laughs> ต้องปรับปรุงอย่าเค็มหลายเนาะ
อืม <laughs> ลูกค้า ลูกค้าติมาติชมมาว่ามันเค็มอร่อย
สมาชิกให้ความร่วมมือโอ้เค็มว่าสั่นแต่อร่อยอยู่แต่เค็มว่ะ
อืม
อ้าวรายงานข่าวสาวปอพานอ้าวสำลี
บ้าน
ฮัลโหล
บ้านอาจารย์เราอ๋อขายเกลือก็เลยเค็มจ้ะ
นามสกุลเคลมนามสกุลเคลม
เออใช่นามสกุลเค็มก็เลยเค็ม
อ้าวรายงานข่าวสาวปอพานโอ้ยร้อนร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า
อ้าวรายงานข่าว รายงาน
นี่เด้อเขาเรียกว่าหน่วย อะไรนะหน่วยอะไร หน่วยอะไร หน่วย
ลิงโรดลิงโรด
ลิงโรดลิงโรดเนาะ
อืมอืม
ก็จะเหมือนลูกพลัมหรือลูกตุนอะไร
เหมือนลูกพ่อเนาะ
อร่อยด้วยนี่นะเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยว
อร่อย
อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวออกเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานนี่
แต่ถ้ามันซุกจะอร่อยมาก
มันสุกมันจะออกหวาน แล้วก็นี่มันก็เรียกว่าอะไรนะ มันกิ่งมันหักมันรกโพด
อืม
เป็นของ
นี่ฮักทุกปีเลยเนี่ย
เป็นของเพื่อนบ้านของสำลีเลยเด้อ
อืม
นี่ฉันก็เลยมาเลาะๆเละๆแถวนี้ <laughs> เสร็จฉันแล้วไปฉันจะดองนะ
อืม
ได้ผลยังไงเดี๋ยวฉันจะรายงานเด้อนี่แหละหน่วยลิงโลดหน่วยโลดหน่วยโลดกินโลดกินโลดลิงโลด
หน่วยกินโลด
กินแล้วเป็นลิงเป็นโลดเลยนะ <laughs> อ้าวรายงานข่าวสาวปอพานแล้วสำลีหนูสำลี
แกดูลูก
สำลีเก็บฉันไม่ได้เก็บดอกมีแต่สำลีเก็บ
แกดูลูกเหลืองๆเริ่มเชิงอร่อย
เอออร่อยอร่อยเลยนี่เก็บขยึกใหญ่เลยสำลี
มัน แก่เออ ลูกเหลืองมันที่ซุกไงมันจะอร่อย
ถามฉันว่า
โอ้ทำไมแกจะเอาไปไหวนี่เอาจักรยานมาไหม
ไม่เอามาหรอกถามฉันว่า แกทำไมไม่เก็บฉันไม่เก็บฉันลองถ่ายวิดีโอ
อืม
เก็บไปกินไปอ้าวโอเคเนาะรายงานข่าวสาวปอพานนะหน่วยลิงโลดจ้า ขอบคุณสำลีมากๆดองเสร็จจะเอามาให้ชิมเด้อ
แกดูถั่วมันดกแกถ่ายต้นมันถั่วนี่นะ
สวัสดีจ้า มาเด้อ รายงานข่าวสาวปอพาน มาเก็บหน่วยลิงโลด จัก
ฉันก็ว่ามันชื่ออันนี้แหละจำได้
สำลีบอกว่า
คนเขาบอก
ชื่อหน่วย ลิงโลด
แกลองไปถามฝรั่งดูว่ามันชื่อหน่วยอะไรแน่
จะ ต้องไปถามฝรั่งดูว่าเป็นหน่วยอะไรแต่ว่าเราสองคนรู้แต่ว่าหน่วยลิงโลด
ป่ะ มันเหมือนลูกท่อนะเนี่ย
มันเหมือนลูกท่อเนาะมันเหมือนลูกท่อแต่ว่ามันอาจจะใช่ก็ได้เด้
อืม อืม
ที่ว่าแต่ว่าฝรั่งเขาชื่อลิงโลดเนาะ
ก็ฝรั่ง อืม
แล้วมันกิ่งมันหักแกเอ้ย
มันรกโพด
มันดกกิ่งมันหักเสร็จแล้วก็ พอดีฉันก็มาหาสำลีเนาะ เคยดองแอปเปิลสำลีเคยเอาแอปเปิลอ่อนให้แต่ฉันก็ดอง <laughs> แจกกันกิน
แอปเปิล
อร่อยอยู่เค็มเค็มเค็มหวานหวานหวานแซ่บแซ่บแล้วก็
แอปเปิลบ้านสำลีก็มีแต่สำลีชกข้างบ้านให้บอกเขาได้
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินนะสำลีชกข้างบ้านให้เพราะข้างบ้านมันหันมามันหันหน้ามาทางมันมาอยู่ฝั่งรั้วบ้านเองไง
นี่เด้อเสียงสำลีได้ยินไหมเนี่ยสำลีรายงานแบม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 อยู่นะ
ของเจ้าของเอาไว้กินสุก
ฮะ แอปเปิลกับบ้านเอาไว้กินซุกนะแก
เอาไว้กินแก่มันอร่อย
ที่นี่ เอาไว้แกกินซุกที่นี่
ชกของข้างบ้านให้เพื่อนฉันไปดอง
เสร็จแล้ว ชกของกลางบ้านให้ ครูออไปดองแกเอ้ยดองเสร็จแล้วก็เชิงอร่อยดอกเดียวนี่
อืมซึ่งอร่อย
ที่นี่พอมาวันนี้ไอ้หน่วยลิงโลดนี่น่าจะเป็นลูกพลัมอะเนาะ
อืม
มันหักแกเอ้ยกิ่งมันหัก ก็เห็นว่า
ดกฮักทุกปี
แอปเปิลมันอร่อยแล้วเพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลยเรา เก็บ ที่กิ่งมันหักเลยเอาไปดองลองดูเนาะ
อืม
ถ้าดองแล้วเป็นรสชาติยังไงเดี๋ยวจะมารายงานข่าวให้ฟังเด้อนี่แหละนี่
โอ้ทำไมแกจะเอาไปไหวขึ้นมาจักรยานมา
โอ้ยแต่ทำไมฉันจะไปรู้นี่
ฮะ
โอเคก็คิดเอาเองก็ฉันก็ไม่ค่อยฉลาดอะแกฉลาดแกก็ทำไปด้วยแกก็บอกแกไปส่งฉันก็ได้ฉันไม่ว่าอะไรไม่ไปส่งก็ได้ฉันก็จะค่อยกระตอดไป
ตอดไปเถอะจักรยานรถอยู่ในโรงรถอะอยู่ข้านไปส่ง
ขอบคุณสำลีมากเลยหรือสำลีด้วยนะบายบายสำลีสำลี บายบาย รายงานข่าวสาวปอพานจ้า หน่วยลิงโลดที่
เดี๋ยว
germany คือจะเป็นลูกพลัมเลยแก
เนาะเดี๋ยวที่
อร่อยอยู่ดอกเด้อนี่ อร่อยอร่อย
เดี๋ยวที่
กินได้อยู่แซ่บ
อืม
จ้าสวัสดีจ้า